คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า ครับ อยู่ในโหมดของเกมยิงปลาและเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming ครับ spadegaming วันนี้มีอะไรดีครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ หรือใครจะคลิกตามเข้ามาครับ ใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กด มีระบบ auto ให้เข้านะครับ จัดกันได้นะ จัดกันได้เลยครับ ใครมีความเห็นแตกต่าง หรือใครอยากทะลุทะลวง อยากจะลุยกันเข้ามาครับ มีตำแหน่งยิงดีๆครับ จัดกันเข้ามาเลยครับ ห้อง Junior ครับ แค่สิบสตางค์ถึงสิบบาทนะครับ งบน้อยงบมากเราดูเอานะครับ ห้อง Expert ครับหนึ่งบาทถึงหนึ่งร้อยนะครับ ห้อง Godlike สิบบาทถึงสองร้อยนี่คือความแตกต่างของกระสุนนะครับ ใครอยากเล่นมากเล่นน้อยยังไงก็ได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะไปที่ห้อง Junior ของ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท อ่า ขอเริ่มที่หกบาทครับ อ่า เริ่มที่หกบาทนะ อ๋อ วันนี้มีปูนะครับ วันนี้มีปูให้เรายิงด้วยนะครับ ผมจะไปยิงอะไรก่อนดี เอายิงตัวเล็กตัวน้อยครับ นี่มาแล้ว เกมนี้ดีอย่างนะ เขาจะยิงครับ เราไปคลิกตรงไหนเนี่ย เขาจะ คือเรายิงไปเนี่ย มันจะเป็นระบบ auto เลย อ่ะเนี่ย พอเราไปคลิกติดที่เขียนสีทองเขาจะไปให้เลยนะ เป็นระบบ auto ให้เลยนะครับ เราไปรัวรัวตรงไหนเขาก็ไปให้ได้นะครับ
ยอดไปเลย
เขาไปให้ได้นะ
ยอดไปเลย
อ่า เราก็ไปเลยครับ ได้อยู่ครับ
โอ้ย
นี่ครับ กลับมาแล้วครับสองพันห้าร้อยนะ
อายุเธอปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
อ่า ดูว่าจะเป็นยังไงครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้วงล้อ ยังไงครับ มาลอยอยู่ทำไมครับโอ
เจ้าสมควรได้รับผนว้ก เจ้าสมควรได้รับผนวก
อ้าวเราได้แล้วนะ เราได้แล้วนะ เหลือพันแปด โอ้โห ลูกศรมา ลูกศรอีกตัวครับ
เจ้าคู่ควร
ขอลูกศรอีกตัว อ่า สามร้อยไปเลยเพ่ เอ้ยเรียบร้อยครับ คูณสามร้อยได้พันแปดจบเลยครับ วันนี้ครับ <coughs> โอ้โห คันคอขึ้นมาเลยทีเดียวนะ ไปซื้อลูกอมก่อนนะ วันนี้ สามพันหกร้อยห้าสิบแปด บาทได้มาแล้วนะ ได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ วันนี้หมูหมูครับ อ่า จังหวะดีมีตังครับ อ่า เรียบร้อยครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนี่ครับ
เจ้าคู่ควร
ใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กดครับ ระบบ auto ครับ กดลิงก์เข้ามาได้นะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ง่ายๆครับ ไม่มีหลอกลวงนะจ๊ะ ไม่มีหลอกลวง ใครอยากเล่นกดเข้ามา ใครไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องกดนะ เออ มีความเห็นแตกต่างครับ เข้ามาได้ คำเตือนนะครับ คำเตือนใครอยากเล่นเข้ามา ใครไม่อยากเล่นก็ปล่อยผ่านนะครับ ดูได้นะครับ ไม่คิดตังค์ <laughs> วันนี้ผมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ